รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก
สมัยก่อนถ้าอยากทานปลาชนิดนี้ต้องสั่งจองล่วงหน้าหลายปี เราได้รับเกียรติจริงๆฮะ
จากฝีพระหัตถ์ของ
ท่านชัยเม็ดบัว นี่คือฝรั่งเศสจริงๆครับกับภัตตาคารมิชลิน2ดาว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจานรอบโลกรายการที่นำเสนอของอร่อยๆแล้วก็เรื่องราวดีๆรอบๆจาน
ครับ รอบโลกใบนี้
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่วาคายาม่าใกล้ๆกับโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นฮะห่างจากโอซาก้าเมืองดังๆนี่ประมาณ40 นาทีหรือ75 กิโลเมตรตรงนี้เป็นภัตตาคารที่ชื่อว่าคูเอเทอินะฮะ
อือฮึ อืม
คูเอก็คือชื่อของปลาเจ้าปลาตัวนี้คุณผู้ชมฮะปลาที่มีประวัติยาวนานถ้ามา8 ปีที่แล้วนะฮะหารับประทานยากมากใน1ปีจับได้แค่20 ตัวคุณผู้ชมครับปลาชนิดนี้1ปีแพงมากๆกว่าจะได้ทาน
เรา เมื่อพี่เอ๋ว่า8 ปีแล้วจะไม่เห็นตัวขนาดนี้มาอยู่บนนี้
ครับ ครับ
ผมมาที่จะต้องตัวขนาดนี้เลยปรับ
แล้วก็ต้องจองกันข้ามปี
30 กิโล
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบจาน สุดยอดความอร่อยกับปลาคูเอะปลาระดับพรีเมียมที่ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่วากายาม่าประเทศญี่ปุ่นกับร้านคูเอเทร้านที่ถือได้ว่าเป็นมือหนึ่งเรื่องปลาคูเอะ
วันนี้เชิญคุณผู้ชมแล้วก็ชวนคุณยุทธมาลองอาหารพื้นถิ่นที่นี่ครับแล้วก็มีปลาอยู่หนึ่งชนิดที่ต้องเรียนว่าอยากพาคุณผู้ชมพาคุณยุทธมาทาน ชื่อว่าปลาคูเอะภัตตาคารนี่ชื่อเดียวกับปลาคือ คูเอะเตก็คือแบบเป็นเหมือนกับบ้านของปลาชนิดนี้เมื่อสมัยก่อน8 ปีที่แล้วนะฮะถ้าอยากทานปลาชนิดนี้ต้องสั่งจองล่วงหน้าหลายปีต้องเรียนอย่างนี้ไม่ได้เวอร์นะฮะไม่ได้เวอร์เรียนคุณผู้ชมตรงๆว่าเป็นปลาน้ำลึกที่ปีหนึ่งใน
อะไร
season หนึ่งจับได้แค่20 ตัวคุณผู้ชมฮะ
อย่างนั้นอ่ะ
แค่20 ตัวต่อปีแปลว่ามันต้องมีสนนราคาที่แพงมากคนที่สำคัญจริงๆถึงจะได้รับประทานต้องเรียนอย่างนี้8 ปีที่แล้วหลังจาก8 ปีเนี่ยมหาวิทยาลัยที่นี่
อ่าฮะ
ผสมพันธุ์มันได้สร้างฟาร์มขึ้นมา เลยทำให้ปลาชนิดนี้ ได้รับประทานมากกว่า 20 ตัวแล้ว
ตกลง สามารถที่จะจับปลาคูเอะเนี่ย
มาทำมาเลี้ยงมาผสมพันธุ์แล้วก็เลี้ยงใช่ฮะคุณสมบัติของเขาคือเนื้อเขาค่อนข้างอร่อยแล้วระหว่างเนื้อกับหนังมีคอลลาเจนที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์มากๆต้องเรียนอย่างนี้ส่วนรสชาติเดี๋ยวต้องให้คุณนิรุตเล่าแทบทุกจานจะเป็นปลาคูเอะหมดเลยใช่ครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเรียนว่านี่จะเป็นปลาคูเอะ
มาเลี้ยงแล้วผสมพันธุ์ จริงไหม ปลาธรรมชาติ
ที่จับมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับเราควรจะเริ่มต้นที่ปลาคูเอะเป็นตัวนี้ครับซาซิมิ
เขาแล่ซะบางเลยเพราะว่ามันหายากหรือไง
ฮะ ทานกันสดๆครับ
ทำไมถึงได้บางเหมือนกับปลาดิบจีนอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ เราจะลองชิมกันนะครับส่วนเจ้านี่เป็นข้าวต้องรอสักครู่นะฮะ เรามีเมนูจะมีตั้งแต่ฝั่งนี้เป็นชาบูนะฮะชาบูจิ้มแล้วก็รับประทานกับน้ำจิ้มนี้นะฮะอ่ะลืมบอกอีกตัวนึงนี่เป็นนางเอกเหมือนกันนอกจากพระเอกแล้วเจ้ากุ้ง
อ๋อนี่ข้าว ลองชิมดูครับท่านผู้ชมครับ อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
เนื้อปลาเขา
ขอบคุณมากๆเลยครับ
บางแล้วก็แต่ว่าพอทานเข้าไปแล้วมันมีความเหนียวความมีเขาเรียกอะไรมี texture ของมัน
มีเหนียวมีกรอบ
ครับ
ไม่ได้แบบยุ่ยและไม่มีกลิ่นของคาวปลา
ครับ เขาถึงบอกเราว่าถ้าเราได้มาลองสักครั้งหนึ่งเราจะคิดถึงรสชาติของมัน ไปนานแสนนานนั่นคือที่ทางภัตตาคารเชิญเรามาเขาพูดกับเราอย่างนี้เลยฮะว่าปลาชนิดนี้เป็นอย่างนั้นนี่จะลองไม่จิ้มดู
ไม่จิ้มก็อร่อยมันหวานนะพี่
รสชาติดีจริงๆไม่น่าถึงจะค่อนข้างมีราคาสูงและเป็นภัตตาคารเดียวตอนนั้นที่พอผสมพันธุ์ได้แล้วเนี่ยเปิดขึ้นมาเพื่อรองรับจากฟาร์ม แล้วคนทั้งประเทศก็แห่กันมาเพื่อจะจองคิวรอทานปลานี้
ที่นี่
ใช่ครับ อันนี้โอ้โหคุณผู้ชมมาแล้วดูควัน โอ้ โชยุก็ผลิตจากที่นี่ นะฮะกลิ่นเปรี้ยวๆขึ้นมาเลยคุณนิรุตเอาแล้วนะ
ก็คุ้มกับราคาใช่ไหมครับ
ตรงนี้บอกว่าชิ้นหนาๆเนี่ยอร่อยสุด
ก้อนๆเลยนะทั้งเป็นก้อนเลย
มันเคี้ยวคือเนื้อเขาค่อนข้างจะไม่ยุ่ยเคี้ยวเป็นเรื่องมันราวทุบตบๆแล้วก็มีคอลลาเจนอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้มันพุ่งปุ๊บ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 
ไม่ยุ่ย
แล้วก็ไม่คาวอร่อยมาก
เหมือนทานไก่ใช่ไหม
ทีแรกดูเนื้อเขาเหมือนปลาปลากระเป้าที่เราเคยไปลองนะฮะแต่มันไม่ใช่ครับ
แข็งโก๊กเลย อื้อหือ อร่อยครับอร่อยมากหวาน นี่คือ เสน่ห์ของอาหารญี่ปุ่น
ครับ
ทุกอย่างเขาต้องสด และทุกอย่าง หวานหอมอร่อยไม่มีกลิ่นคาวของ อาหารทะเลทั้งหลาย
อยากให้คุณผู้ชมมาลองทานอาหารที่นี่นะฮะดูความประดิษฐ์ประดอยความตั้งใจที่จะตั้งแต่ จัดการกับเจ้าปลาที่หายากที่สุดจนเลี้ยงมันจนได้เมื่อ8 ปีที่แล้วเกิดภัตตาคารที่มีการประดิษฐ์ประดอยปรับปรุงพัฒนา อาหารให้เข้ากับเนื้อปลาแบบนี้จนมาตั้งเป็นชื่อร้านหนึ่งประสบการณ์ที่อยากให้คุณผู้ชมมา ลองดูนะครับ
ช่วงหน้าอร่อยไปกับเมนูนานาชาติจากฝีพระหัตถ์หม่อมเจ้าที่คำพร